กุนซือแมนซิตี้ฝากข้อความท้าดวลถึงกุนซืออาร์เซนอลต้องการจะขยี้เขาในศึก เอฟ เอ คัพรอบ สี่ คืนนี้ เวลา สามนาฬิกาแมนเชสเตอร์ซิตี้เตรียมบุกไปเยือนอาร์เซนอลในศึก เอฟ เอ คัพรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายคืนนี้ เวลา สามนาฬิกาก่อนเกมนี้ เป๊ป กวาดิโอลากุนซือแมนเชสเตอร์ซิตี้เปิดใจถึงคำพูดสุดท้ายที่ได้คุยกับมิเกลอาร์เตต้านั่นคือสวัสดีปีใหม่ และแน่นอนว่าต้องการอับอาร์เซนอลให้ได้ คำพูดล่าสุดที่ได้พูดกับเขาอาร์เตต้า คือ Merry Christmas และสวัสดีปีใหม่ เขาคือคู่แข่งผมแน่นอนเกมนี้ผมต้องการจะบดขยี้เขาแต่เขาก็ต้องการจะเอาชนะผมเช่นกันผมรู้ดีว่าเราจะมีแผนรับมือเขายังไง ผมให้ความเคารพเขาในฐานะบุคคล และผู้จัดการทีมมันจะไม่เปลี่ยนแปลงเราจะได้สู้กันแน่ข้างสนามแต่ทุกอย่างนอกสนามยังคงเดิมสำหรับสถิติ ห้า เกมหลังสุดที่พบกันแมนเชสเตอร์ซิตี้ชนะอาร์เซนอลได้ทุกนัดยิง สิบห้า และเสียแค่ สาม ประตูเท่านั้น อดีตแข้งดังอย่างกาเบรียลอักบอลลาฮอออกมาหยันอาร์เซนอลไม่ใช่ทีมที่ไร้เทียมทานพร้อมเผยจุดอ่อนที่ตัวเขาได้เห็นให้ทุกคนได้รับรู้โดยทั่วกันวันกาเบรียลอักบอลลาฮอแข้งระดับตำนานของสิงห์ผงาดแอตตันวิลล่าทีมดังแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษออกมาหยันปืนใหญ่อาร์เซนอล ภายใต้การนำทีมของมิเกลอาร์เตต้าเทรนเนอร์ชาวสเปนว่าไม่ใช่ทีมที่ไร้เทียมทานแต่อย่างใดพร้อมเผยจุดอ่อนที่ตัวเขาได้เห็นให้ทุกคนได้รับรู้โดยทั่วกันสถานการณ์ปัจจุบันมิเกลอาร์เตต้ากำลังนั่งสูดอากาศบนยอดดอยหลังนำทีมขึ้นบัลลังก์จ่าฝูงในพรีเมียร์ลีกอังกฤษด้วยการมี ห้าสิบ คะแนนจากการลงสนาม สิบเก้า นัดทิ้งห่างทีมอันดับ สอง อย่างเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้จากการนำทีมของเป๊ป กวาดิโอลากุนซือชาวสเปนดีกรีทีมแชมป์เก่าที่ลงเล่นมากกว่า หนึ่ง นัดอยู่ ห้า คะแนนกระนั้นกาเบรียลอักบอลลาฮอเชื่อว่ายอดทีมแห่งถิ่นเอมิเรตสเตเดียมหาใช่ทีมที่ไร้เทียมทานไม่เพราะยังมีจุดอ่อนที่ตัวเขาเห็นอยู่ซึ่งตัวเขาระบุว่าผมคิดว่าสิ่งนั้นคือโอเล็กซานเดอร์ซินเชนโกที่ดูเหมือนจะเป็นจุดอ่อนของทีมโดยเฉพาะอย่างยิ่งการที่เขาจะต้องดวลกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่จะมีริยาดมาเร่คอยโจมตีพื้นที่ตรงนั้นมันเป็นจุดเดียวที่ทีมของมิเกลอาร์เตต้ายังมีจุดบกพร่องอยู่และผมก็แปลกใจเลยเพราะทาเกฮิโร่โทมิยาสุเคยต้องลงมาแทนในตำแหน่งนี้แล้วเมื่อช่วงต้นซีซั่นที่พบกับลิเวอร์พูล และเกมนี้ถ้าผมเป็นมิเกลอาร์เตต้าผมก็จะทำแบบนั้นอีกแม้เขาจะเล่นแบ็คขวาได้ดีกว่าแต่ผมคิดว่าเขาควรลงเล่นแบ็คซ้ายในเกมนี้และมันจะไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรเลยถ้ามีการปรับแท็กติกรูปแบบนี้ในเกมนี้